สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็จะทำขนมเทียนขนมไส้เค็ม เครื่องขนมเทียนก็นี่นะ พริกไทยกระเทียม เดี๋ยวจะตำให้ละเอียด แล้วก็แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลปี๊บ ถั่วซีกนะนี่ เดี๋ยวจะเอาไปทำให้มันละเอียดให้มันเละให้มันเปื่อย แล้วแต่เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันเปื่อยนะ อันนี้จะตำให้ละเอียดเหมือนกันนะ พาเพื่อนๆมาดูวิธีทำเครื่องปรุง ขั้นตอนนี้ก็เอาน้ำตาลก้อนมาเคี่ยวนะ เคี่ยวให้เขาแบบ เป็นสีคล้ำๆสักหน่อย เวลาเราเอาแป้งขยำมันจะได้ เป็นสีแดงๆสวยๆนะ ที่แป้งเป็นสีแดงๆเพราะ สมใจเอาน้ำตาล มาเคี่ยวแบบนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยดูขั้นตอนต่อไป เคี่ยวจนว่าเขาเป็นสีแดงนั่นแหละ ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่เอามาเคี่ยวก็ได้ แต่แป้งมันจะเป็นสีขาวๆ สมใจไม่ชอบ วิธีเคี่ยวน้ำตาลเราก็ต้อง เคี่ยวจนว่าเขาจะออกสีนะ ตามที่เราต้องการเลย นี่นะ สีจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ จากก้อนน้ำตาลที่มันออกเหลืองๆก็ตะกี้นะ นี่ก็เริ่มออกสีแล้ว จากนั้นเราก็จะเอา เอาน้ำนะ มาผ่า ถ้าเราไม่ผ่าน้ำเนี่ย มันจะแข็งเป็นตังเมเลย ที่เขาทำตังเมก็ผ่านการเคี่ยวแบบนี้นะ ไปอีกเรื่องนึงเลย อันนี้สมใจจะเอามาทำขนมไส้เค็ม หรือขนมเทียนนะ เวลาใส่ก็ค่อยๆใส่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทุใส่หน้าเอา แล้วก็ปิดไฟนะ ใส่จนกะว่าน้ำตาลที่เราเอาลงไปเนี่ย มันจะไม่แข็งนะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาขยำแป้ง แต่ตอนเราต้องตั้งให้เขาเย็นก่อนเห็นไหม เป็นสีสวยเลยเพื่อนๆเห็นไหม ทำง่ายๆนะ ของสมใจ อาจจะไม่ยุ่งยากเหมือนที่เพื่อนๆคิด น้ำตาลที่เอาไปเคี่ยวเมื่อตะกี้เนี่ยครึ่งกิโลนะ แป้งถุงนี้ก็ครึ่งกิโล ตัวแป้งสมใจจะไม่ให้หวานมากนะ เลยไม่ใส่ครึ่งกิโลนะแป้งอะ เกือบกิโลแหละ เพราะจะไม่ให้หวานมาก จากนั้นเราก็จะขยำนะ น้ำตาลที่เคี่ยวนี่ต้องให้เย็นก่อนนะ ทำไมงั้นแป้งเขาจะสุก นี่มันจะนึ่งไม่นึ่งไม่ได้นะ เขาเรียกมัน มันจะสุกสองดองไหม ก็จะต้องทำการขยำ ให้แป้งเขาเข้ากันให้ดี ถ้าคิดว่าน้ำน้อยไปเราก็ใส่น้ำ น้ำที่เราล้างหม้อนี่นะ จนว่าก็จะเป็นชิ้นปั้นได้ เราจะใส่จนพอดีนี่เราก็ต้องใส่น้ำมันลงข้างในนิดนึงนะ บางคนก็จะใส่กะทิ แต่เนื่องจากว่าบ้านสมใจเนี่ยมะพร้าวตอนนี้มันหายากซะแล้วกะทิก็เลย ตัดขั้นตอนออกไป ใช้น้ำมันพืชอย่างเดียวเลยนะ เพื่อกันไม่ให้เขาติดใบตอง ก็ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณ หนึ่งทัพพีเลย แล้วก็จะขยำให้เขาเป็นน้ำ แบบพอปั้นได้นะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เขาก็จะต้องขยำไปเรื่อยๆจนว่าเขาเข้ากันดี เอาพริกไทยกับกระเทียมที่โขลก มาผัดน้ำมันนะ ทำไส้ อันนี้ก็ ถั่วซีกที่ เอามาทำให้เขาเปื่อยแล้ว ตักใส่เลยนะ ของสมใจใช้หม้อแรงดัน ดันให้เปื่อยไปเลย มันจะง่าย บางคนก็จะใช้นึ่งนะ แต่สมใจขี้เกียจเอามาตำ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็ ใส่น้ำใส่เกลือนะ ให้เขาจะออกหวานหวานเค็มๆ หวานมากกว่าเค็มนะ เพราะถ้าหากเค็มมากไปมันก็ไม่ดี ไม่ชอบอีก ใส่ไปประมาณหนึ่งทัพพี เกลือก็เหมือนกันนะ อันนี้เป็นเกลือที่ ลูกเขาตำเอาไว้ มันจะละเอียด เพราะว่าใจใช้เกลือเม็ดบางทีของจะติดเค็มเยอะ นี่ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวเราจะชิมว่า หวานกับเค็มพอดีอร่อยไหม เราจะชิมรสตามใจชอบของเราเลย พริกไทยก็ใส่แล้วกระเทียมก็ใส่แล้วความหอมก็ใส่แล้วทีนี้เราผัดให้มันเหนียว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผัดเหนียวแล้วขนาดไหนนะถึงจะพอ ของผมจะผัดขนาดว่าเอาไปปั้นได้เลยนะ ปั้นเป็นลูกกลมๆ ขั้นตอนเจียนใบตองก็ฉีกเป็นชิ้นแบบนี้นะ แล้วก็พับ ทางนี้เราจะเอา ห่อนะ ตัดให้มันมนๆ ฝ่ายนี้ เอาไว้เหน็บนะ ตัดแหลมไปเลย การตัดจะไม่เหมือนกันนะ ฝ่ายนี้มนฝ่ายนี้แหลมเห็นไหม มันจะออกมาลักษณะนี้นะ สมใจก็จะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จ ขั้นตอนการห่อแล้วนะ ง่ายๆเลยแบบสมใจพับอย่างนี้ ถ้ามันเป็นกรวย นะ หยิบข้าวเหนียวใส่ ท้ายกรวยหน่อยนึง ไส้มันก็มี มีลูกมาปั้นให้นะ อย่างนี้ พับมา พับไปพับมา อันนี้ก็เอามาเหน็บนะนี่ง่ายๆเลย ขนมไส้เค็ม หรือขนมเทียนนะทางภาคกลางเรียกขนมเทียน ทางทางใต้เนี่ยเขาเรียกขนมไส้เค็มนะแบบนี้ ง่ายๆนะดูอีกครั้งหนึ่ง ใบตองก็ทาน้ำมันนะไม่ให้มันติด ถ้าว่ามันติดนะนี่หมดท่าเลยนะขนมไส้เค็ม หรือขนมเทียนเนี่ย ไส้ก็ที่ผัดเมื่อตะกี้ในกระทะนะ เวลาเขาเย็นแล้วเขาก็จะ ปั้นง่าย ที่จริงอ่ะมันไม่ต้องทำเยอะหรอกเผอิญว่าเราจะกินด้วยนะ นานๆกุดจีนก็เออว่าแต่กงเราไปซื้อเอาก็ได้เห็นไหม เราจะทำต่อจนเสร็จจ้ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะขนมไส้เค็ม นี่แป้งมันต้องต้องมีขนมเข่งด้วย แป้งนี้ใช้ไม่ได้นะขนมเข่ง เพิ่มน้ำจ้ะ น้ำก็เอาน้ำในหม้อที่เคี่ยวน้ำตาลเนี่ยนะใส่ มันจะมีน้ำตาลปนอยู่แล้วนะในนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียของ ขยำแป้งให้เหลวเลย คลิปนี้มีทั้งขนมเข่งแล้วก็ขนมไส้เค็มหรือขนมเทียนนะ เพื่อนดูดีมีประโยชน์นะอันนี้ ขยำไปเรื่อยๆจ้ะ นี่นะ ต้องเหลวขนาดนี้เลยนะ ถ้าไม่งั้นมัน จะแข็ง บางคนก็จะใส่น้ำกะทินะแต่สมใจ ใช้แป้งตัวเดียวกันนี่แหละแต่เพิ่มน้ำนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนที่สมใจนึ่ง กำลังจะเอาไปนึ่งนะเนี่ย ขนมเข็มได้สามสิบสี่ สามสิบสี่กระทงนะ ขนมไส้เค็ม ได้สามสิบเจ็ดห่อ แป้งหนึ่งกิโลนะ เอามาดูก่อนนะว่ามันจะสุกหรือยังนะ ปิดเอาไว้ก่อน ขั้นตอนสุดท้ายนี่เราก็ต้องเอามาดูนะ เพราะถ้าสุกแล้วเราจะได้ เอาเตา นึ่งหัวหมูต่อเลย แกะทั้งโลนี่แหละ เห็นไหม สีสันเป็นยังไงจ้ะเพื่อนๆ สนใจว่าสุกแล้วนะ เนี่ย ไม่แน่ใจดูในขนมเข่งด้วยเลย สุกแล้วจ้ะ ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจทำขนมไส้เค็ม และขนมเข่งนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้ะ